นี่
แน่นอนกว่า
ไหนเง่าอยู่ไหน
ตัดตรงนั้นนะมุมนั้นไปแล้ว
ตรงนี้
ไม่อยู่มุมนี้นั่นแหละ
อ๋อโอเคเจอแล้วโอ้ติดแล้ว
เจอแล้ว โหนั่นแหละมันติดเลยมันหนีบ
ไม่ใช่ใช่
ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา อันนี้เรามาอยู่กับกอไผ่ผากเพลิงนะครับ อันนี้ผากเพลิงตัวนี้เขาเรียกว่าผากเพลิงสีทองครับ กอนี้โดยอายุนี่มิสเตอร์เคอายุโดยประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ผมได้มาก็6 ปีแล้วพี่ แต่ว่าได้มาก็เป็นเง่านะไอเรานับอายุกันไม่ถูกเหมือนกันอ่ะพี่ถ้าจากเม็ดอ่ะผมก็ไม่รู้ว่านานขนาดไหน
แต่ว่าอยู่ที่เนี่ย6 ปี
6 ปีแล้วพี่
6 ปีแล้วดูมันบางคนที่เขาบอกว่าถ้าเกิดมองเผินๆเนี่ยนะถ้าคนที่ยังไม่ได้มาดูไม่อะไรก็มองไอ้มันไผ่สางคำ
ใช่สางคำหรือว่าไผ่เหลือง
นะ ไผ่เหลืองบางคนก็จะเถียงกันเลยว่าสางคำอะไรก็บอกโอ้โหสางคำเนี่ยพูดภาษาไม่พอคือโอ้โหของเยอะแยะ
นี่นี่นี่
ของเยอะแยะ
เนี่ยดูหน่อดูอะไรมันต่างกัน
แต่ดูดิครับดูหน่อดูทรงหน่อเขานะครับนี่ไม่เหมือนกันนะครับนี่ก็ถ้าเกิดไม่ใช่นักเก็บก็เอาสังคำแทนก็ได้สมมุติอย่างนั้นนะแต่ว่ามันก็มีเอกลักษณ์ของเขาดูครับนี่ดูหน่อของเขาทรงหน่อเขาแล้วก็ลำจะห่างแล้วตรง
อันนี้ไผ่ผากใช่ไหมตระกูล
ตระกูลไผ่ผากอันนี้ก็คือถ้าภาษานั้นก็คืออะไร Gigantochloa scortechinii นะครับ scortechinii ที่นี่นะอันนี้เราพอจำได้ไผ่ผากพลึงก็น่าจะแหล่งนู่นแหละครับเบตงเนี่ยเนาะ
นี่ ใช่ใช่ผมก็ได้มาจาก
เบตง
ทางใต้ฮะเบตงฮะ
เบตงเลยนี่
ใช่ในป่า
นะก็เอามากันก็ยังมีไม่เยอะสำหรับแต่ละท่านนะของลุงได้ไปจากสองท่านก็คือจากมิสเตอร์เคกับของคุณสุภาพติดหมด
ก็พี่น่าจะพี่สุภาพ
ชุดนี้ไอ้ตัวนี้ง่ายติด แต่ถามว่าติดแล้วทำไมจะเอาอีกอ่ะก็เห็นว่ามันยังพอจะขยายได้อีกเพิ่มอีกได้ก็เอานะครับ
อันนี้เผื่อพี่มีวิชา
พอมีวิชาใช่ไหม
เอาไป <laughs> เอาไว้จำดู
โอ้ย
รอดไหมไม่น่าจะรอดนะ
<laughs> ไม่แน่ใจถ้ามันมีรากอากาศก็ยังพอไหวถ้าไม่มีรากอากาศก็
ไม่มีรากอากาศ
แค่นั้นแหละตัวนี้ก็เป็นผากเพลิงสีทองนะครับถือว่ายังหายากอยู่ครับเพราะผากเพลิงทั่วไปเนี่ยสีเขียวทั่วไปเนี่ยมันก็มีเอกลักษณ์คือลำห่าง
ใช่ ตัวนี้น่าจะกลายมาจากเขียวเนี่ยมันพยายามให้
พยายามมันอ่อนไม่ใช่อ่อนมันอยู่ในร่ม นะแล้วไม่โดนแดดเนี่ยมันอาจจะมีกลับไปเขียวบ้าง
เนี่ย แต่มันมีแถบอยู่นะ
ดู
เนี่ยแถบเหลืองอยู่
ดูที่ดู อ๋อแถบเหลืองอยู่กลายมาจากเขียวเลยนะ ดูนะ
ใช่ผมว่าไอ้เนี่ยมันพยายามจะกลับไปเป็นเขียวอีก
กลาย นี่ สวยอยู่สวยอยู่ครับ
เนาะใช่
สวยอยู่แต่ว่าข้อแม้คือขอให้โดนแดดเปรี้ยงๆมันชอบโดนแดดเปรี้ยงๆถ้าร่มเมื่อไรนี่ก็อาจจะเป็นไปได้
ใช่ใช่อันนี้มันร่มแล้ว อันนี้เก้าดาวมันรุกรานแล้วด้วย
นี่โอ้โหเก้าดาว
โอ้เก้าดาวรุกรานแล้ว
เดี๋ยวเรามาดูเก้าดาวกันต่อตอนนี้มาดูตัวนี้อ้าววันนี้เราจะขุดแล้วครับเดี๋ยวเราจะเอาเสียมเดี๋ยวลุงกรมขอเขาเรียกว่าขอโชว์ฝีมือซะหน่อยนึง
อ่าขุดเองเลย
โชว์ซะหน่อย
นี่
แน่นอนกว่า
ไหน ไหนเหง้าอยู่ไหน
ตัดตรงนั้นนะ มุม
ตรงนี้อะ
แล้ว ไม่ อยู่มุมนี้ นั่นแหละ
โอเค
เจอแล้ว
ติดแล้ว
โอ้โห นั่นแหละ มันติดเลย มันหนีบ
ใช่ ใช่
หนีบ โอ้โห คุณตานี่กำลังดูว่าตามันอยู่ตรงไหนเนี่ย หาตามันอยู่เนี่ย ตาตรงไหนวะ ตาก็ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ย แต่ว่ามันดี มันมีไอตัว เขาเรียกว่าไอ้นี่มันอยู่ไง กำลังมองว่าตัวอื่นนี่ก็จะอ่อนหมดเลยว่ะ
อ่อน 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 สงสัยต้องตัดลำแล้วมั้ง
ได้
ตัดลำแล้ว ง้างออกไป โอ้ มันอยู่ด้านนี้
ฝากกดไลค์ กดแชร์ ฝากกดกระดิ่ง ฝากกดติดตามด้วยครับ ขอบพระคุณครับในการติดตามครับ